สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับชายกลาง มาดสุขุม ราคาประหยัด รถใหญ่ ไมล์น้อย ออปชั่นดี แน่นอนครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด แท้ รถสวยกิ๊บตามสไตล์ร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสอง ตัวถังทุกอย่างนะครับ เราคัดกรองมาอย่างดีนะครับ ดูมาอย่างดี ก่อนเราจะจ่ายเงินให้กับคุณลูกค้าที่เราไปซื้อรถมา เราก็มีการเช็คด้วยประสบการณ์ เช็คด้วยฐานข้อมูลอย่างละเอียดทุกคันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่ซื้อรถจากร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณอุ่นใจได้สบายใจได้อย่างแน่นอนครับผม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด แท้ Camry สองจุดศูนย์ จี เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผม ราคารถใหม่ตอนนั้นน่ะรวมล้านสี่นะครับ วันนี้ร้านคุณพ้งนะครับ เอามาจำหน่ายในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้น ถูกแสนถูก เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ได้ขับ TOYOTA Camry ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สี่สูบ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็รองรับระบบน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเครื่องยนต์แรงใช้ได้ ประหยัดน้ำมันซ่อมบำรุงถูกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู detail ต่างๆนะครับรอบตัวรถนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากชุดไฟหน้าเลย ไฟตัวหน้าตัวหลักนะครับจะเป็น เอช ไอ ดี นะครับโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหรี่จะเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับผมแล้วมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ เรียกได้ว่ามาครบเลยนะครับ ตัว Minor Change นะครับตัวนี้นะก็จะเป็นหน้ากระจังตัวใหม่นะครับดีไซน์ใหม่แล้วนะครับตัวนี้นะฮะสวยงามภูมิฐานนะครับผมคล้ายๆ Lexus นั่นแหละ กระจกหน้านะครับก็จะมีเจ้าตัว Park Sensor นะครับให้อีกสองตำแหน่งนะตรงนี้นะครับถัดมาที่ล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับขนาดไซส์ สิบหก นิ้วนะครับหน้ายาง สองหนึ่งห้า แก้ม หกสิบ อาร์ สิบหก เน้นความนุ่มเงียบนะครับและประหยัดน้ำมัน กระจกด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ทางด้านกระจกด้านข้างจะมีระบบ Blind Spot Monitor มาให้ด้วยนะครับเวลามีรถแซงมาทางซ้ายทางขวาเนี่ยก่อนที่เขาจะแซงเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีไฟเตือนนะครับที่บริเวณบนกระจกนะครับให้เรารู้นะครับว่าจะกำลังจะมีรถที่จะมาแซงนะครับผมตัวนี้ช่วยในการขับขี่ได้ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในระบบของประตูนะครับเป็นระบบ Smart Entry นะครับแต่จะมาให้เฉพาะตำแหน่งของตำแหน่งของคนขับเท่านั้นนะครับอีกสามบาร์ตรงนี้ไม่ได้ให้มาน่าเสียดายนะครับจริงๆแล้วน่าจะให้คู่หน้ามานะล้อหลังนะครับสเปคยางทุกอย่างอะไรเหมือนกันหมดนะครับมาเพราะระบบ เอ บี เอส เพราะระบบกระจายแรงเบรกระบบป้องกันล้อล็อกมาให้ครบเลยนะครับผมตัวนี้นะครับระบบ safety ที่มาให้นะค่อนข้างดีเลยนะครับผม มาถึงด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นระบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม ที่กันชนด้านท้ายนี่มี park sensor ให้อีก สี่ ตำแหน่งทำมาที่ฝาท้ายนะครับ เปิดมาปั๊บ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ Toyota Camry เนี่ยต้องบอกได้เลยว่า พอมันไม่ใช่รถระบบไฮบริดนะครับผม มันจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยเยอะมาก กว้างมากนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทาง สองสาม ใบ ใบใหญ่ๆ สบาย จักรยานพับใส่ได้สบาย รถเข็นลูกใส่ได้สบาย รถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถูกหรือรถแพงขนาดไหนนะ มันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อย เจ้าตัว Camry สองจุดศูนย์ จี เนี่ยนะครับ มันไม่มีกล้องถอยหลังมาให้ เวลาคุณลูกค้าเนี่ย จะซื้อรถ สองจุดศูนย์ จี ตัวนี้ไปเนี่ย คุณลูกค้าต้องไปติดหน้าจอเพิ่มกับกล้องถอยหลังเพิ่มนะครับ ซึ่งผมงงกับทาง Toyota มากเลยนะครับว่ารถที่อยู่ใน segment ระดับ Camry คันละล้านสี่ล้านห้าเนี่ย น่าจะติดกล้องถอยหลังกับชุดหน้าจอมาให้หน่อยนะครับ แต่ไม่มีมาให้นะครับ แม่น่าเสียดายจริงๆนะครับผม ไม่เป็นไร ถ้าคุณบอกคุณดูมาจากใน YouTube เดี๋ยวผมจัดให้ ชุดหน้าจอแจ่มๆชุดหนึ่งกล้องถอยหลังพร้อมเส้นกะระยะแจ่มๆให้อีกชุดหนึ่งขอเพียงคุณลูกค้าบอกว่าดูมาจาก YouTube นะครับผมราคา เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ผมแถมให้เลยชุดหน้าจอกับชุดกล้องถอยหลัง เพื่อลบ pain point ของรถคันนี้ออกไปนะครับผมคุณลูกค้าเวลาผู้หญิงไปขับตามห้างตามอะไรเวลาถอยหลังจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายใน หน้าตาเป็นยังไง ความใหม่เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้มาอยู่ภายในของเจ้า TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ จี D-4S ปี สองพันสิบเจ็ด ผมเริ่มไล่มาจากพวงมาลัยก่อนเลย ชุดพวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยมี multifunction มาให้ตามมาตรฐานนะครับผม มีระบบ Cruise Control มาให้ มีระบบ Blind Spot Monitor มาให้นะครับผม มีระบบ Memory Seat มาให้ มีระบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม ปรับแบบแปดทิศทางให้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ มาให้ มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ นะครับ แต่ทำไม ไม่มีชุดหน้าจอมาให้ ผมงงจริงๆนะครับผม น่าจะติดมาให้สักหน่อยนะครับ ในต่อให้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นยังไงก็แล้วแต่เถอะ มันเป็นรถ segment ระดับ Toyota Camry แล้ว สมควรน่าจะติดมาให้ แต่ไม่เป็นไรผมติดให้แน่นอน ถ้าดูมาจาก YouTube ตรงนี้มี Wireless Charge ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะ ตรงนี้นะฮะ ความใหม่ของรถคันนี้บอกได้เลยว่า สิบ คะแนนเต็ม ผมตีไปเลย เก้า คะแนน ใหม่จริงนะครับ รถ ห้า ปีแล้ว แต่รักษาได้ขนาดนี้ ผมบอกได้เลยว่าหาตัวจับยากในท้องตลาด แล้วเบาะเนี่ยตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยผมสามารถ control ได้ด้วยนะ ตรงนี้ผมชอบจริงๆนะครับโตโยต้าเนี่ยให้มาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ รวมทั้งระบบระบบแอร์แบ็กด้วยนะ มีมาให้ครบเลยทั้งคันนะครับ คู่หน้าเสา A ด้านข้างด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะครับผม แต่ติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องชุดหน้าจอเลยเนี่ยที่ไม่มีมาให้นะครับ โดยรวมแล้ว Camry ก็คือ Camry นะครับ ชุดเบาะนะครับนั่งสบายนะครับผม นั่งสบายแล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับฉลุรูระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่นั่งเบาะแถวที่สองนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Camry นั่งสบายจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ห้องโดยสารตอนหลังของ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์G D โฟร์ S ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้แล้วนะครับ แบบที่ผมบอกไป Camry ก็คือ Camry เวลาเข้ามานั่งแล้วเนี่ยสบายไม่อึดอัดนะครับ Legroom Headroom นี่เหลือเฟือนะครับ นั่งแล้วรู้สึกว่าหัวไม่ชนโปร่งสบาย บวกกับโทนสีที่เป็นสีครีมแบบนี้มันทำให้ตัว รถเนี่ยภายในโทนข้างในทั้งหมดมันดูสว่างมันดูโอโถงมันดูกว้างนะครับผม ออปชั่นข้างหลังนะครับต้องบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นมากนะครับถ้าไม่ใช่ตัวในระดับที่เป็นไฮบริดพรีเมียมหรือเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยนะครับก็จะไม่มีเรื่องของเบาะที่ไม่สามารถปรับเอนได้อีกนิดนึงนะครับแต่องศาเบาะ sizing เบาะที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็น ความยาวของตัวเบาะรองน่องตัวนี้ถือว่า ทำได้ดีนะครับองศาของเบาะการเอนของเบาะนั่งนะครับถือว่าไม่ตั้งจนเกินไปองศาที่นั่งแล้วนั่งได้จริงนั่งได้สบายนะครับกระจกนะครับของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็ให้เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเปิดปิดลงสุดภายในทีเดียวได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมแล้วก็ถ้าวันไหนแดดร้อนๆก็สามารถเลื่อนม่านนะครับขึ้นมาปิดได้นะครับตัวนี้ก็จะมีม่าน บังแดดได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ข้างหลังมีแอร์มาให้นะครับแต่ไม่สามารถปรับอุณหภูมิ อะไรได้นะครับได้แค่นะครับเรื่องของลมแอร์นะครับกำลังลมแอร์แค่นั้นเองนะครับไม่ว่าจะเปิดหรือจะปิดแค่นั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของอุณหภูมิทุกอย่างนะครับต้องไป control จากตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้าหรือตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับผมแล้วก็เบาะตัวนี้นะครับมีระบบ ISOFIX มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสองตำแหน่งนะตัวนี้นะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้อีกสองตำแหน่งเลยนะครับผมอ่าโดยรวมแล้วออปชันที่อยู่ภายภายในห้องโดยสารตอนหลังไม่มีอะไรมากแต่ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับมีแอร์แยกมาให้มีม่านบางมาให้มีกระจกออโต้มาให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความใหม่กับออปชันที่ให้มานะครับต้องบอกเลยเลยว่าดีทั้งคู่ครับผม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ preview คร่าวๆของเจ้า TOYOTA Camry สองจุดศูนย์G D โฟร์ S ปี สองพันสิบเจ็ด แท้คันนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเป็นรถบ้านแท้เจ้าของลำดับลำดับเดียวนะครับผมซื้อเงินสดกับร้านคุณพงษ์ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทดูจาก YouTube มา แถมฟรีกล้องถอยหลังพร้อมชุดจอให้อย่างดีนะครับผมซื้อเงินสดไม่ต้องบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีและ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ใดของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเชียงรายจะเป็นปัตตานีหรือจะเป็นอุบลราชธานีนะครับผมร้านคุณพงษ์มีบริการส่งรถสวยๆ แบบนี้ไปถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่บ้านเฉยๆรอรับรถสวยๆไปใช้กันเลยนะครับผมแล้วสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้วชอบใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเอารถสวยๆดีๆมาให้ดูอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ